ส่วนการสร้างสมการเชิงเส้น 3 ตัวแปร ซึ่งใช้กับ 3 วงรอบก็เช่นเดียวกันนะครับ มาดูหน้านี้นะครับ มาดูหน้านี้นะเราเห็นว่าที่ภาพที่ 8.4 เนี่ยจะมีปัญหาโจทย์ซึ่งมี 3 วงนะครับ เป็นวงจรที่มี 3 วงนะครับ เป็นวงจรโครงข่ายที่มี 3 วงนะครับ อย่างนี้เราก็กำหนดกระแส I เมตร I1 I2 I3 ลงไปได้เลยนะครับ แต่เห็นว่าอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เราทำทีละวงรอบ มาดูวงรอบ I1 ก่อน เราดูซิว่า I1 ไหลผ่าน R อะไรบ้างนะครับ เราเห็นว่า I1 ไหลผ่าน R1 กับ R2 เราก็เขียนเลยครับว่า R1 บวก R2 I1 นะครับ ทีนี้ใน R 2 ตัวที่ I1 ไหลผ่านเนี่ยเห็นว่า R2 เนี่ยมีกระแส I2 มาไหลร่วมด้วยนะครับ I2 เนี่ยไหลสวนขึ้นไปไหมไหลสวนขึ้นไปไหมไหลสวนกับ I1 ไหมเมื่อไหลสวนกับ I1 ก็ต้องเป็นลบนะครับ ลบ R2 I1 โอเคนะครับ ทีนี้เราดูซิว่า I1 เนี่ยไหลไปเจอแหล่งจ่ายบ้างไหมไปเจอนะครับ เจอแหล่งจ่าย E1 ไปเจอลบก่อนนะครับ เพราะนั้นพอย้ายข้างก็จะกลายเป็นบวกนะครับ ก็บวก E1 นะคราวนี้เราก็ใส่ตัวเลขนะครับ ใส่ตัวเลขนะ R1 ก็ 5 R2 ก็ 10 ลบด้วย 10 I2 นะครับตัวนี้ I2 นะครับ แล้วก็เท่ากับกระทำตัวเลขให้เหมาะสมให้ดีนะครับ ก็จะกลายเป็น 15 I1 ลบ 10 I2 นะครับ เท่ากับ 10 ตัวนี้เป็นสมการที่ 1 ได้เลยนะครับ ต่อไปวงรอบที่ 2 นะครับวงรอบที่ 2 นะครับ วงรอบที่2นะเราก็ทำแบบนี้นะครับ เรามาดูที่กระแสเมตร I2 นะครับ กระแสเมตร I2 เนี่ยดูซิว่ากระแสเมตร I2 ที่เรากำหนดเนี่ยไหลผ่าน R อะไรบ้าง เราเห็นว่าเขาไหลผ่าน R2 R3 แล้วก็ R4 เราก็มาเขียนเลยครับว่าR2 บวก R3 นะครับ บวก R4 นะครับ I2 นะ I2 นะครับนะทีนี้ในบรรดา R ทั้งหมดนะครับที่ I2 ไหลผ่านเนี่ยคือ R2 R3 R2 R3 แล้วก็ R4 เนี่ยมี R2 จะมีกระแส I1 ไหลผ่านด้วย แล้วก็ I1 เนี่ยมันสวนทางกับ I2 ไหมนะครับ ถ้าสวนทางก็ใส่เลยครับว่าลบ R2 I1 และมี R ไหนอีกครับที่มีกระแสอื่นมาไหลอย่างเช่นตรงนี้นะครับ R4 นะครับมีกระแส I3 มาไหลด้วยนะครับ ก็ดูเหมือนเดิมนะครับว่ากระแส I3 ที่ไหลเนี่ยมันสวนทางกับ I2 ไหมไม่สวนนะครับ ในตำแหน่ง R4 เนี่ยกระแส I3 เนี่ยไหลไปในทิศทางเดียวกับ I2 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเขียนบวกนะครับ บวก R4 I3 นะครับ มีแหล่งจ่ายไหมครับ มีแหล่งจ่ายไหมกระแส I2 ไปเจอแหล่งจ่ายบ้างไหมในวงรอบ I2 นะครับ ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็เลยเท่ากับ0ได้เลยนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขนะครับ เป็นลบ10 I1 นะครับ บวกด้วย 10 บวก 15 บวก 8 I2 นะครับ แล้วก็บวก 8 I3 นะครับ เท่ากับ0นะ ก็ตรงนี้ก็เราก็จะได้ลบ10 I1 นะครับ บวกด้วย 10 บวก 15 ได้ 25 25 บวก 8 ก็ได้ 33 I2 นะครับ บวก 8 I3 นะครับ เท่ากับ 0 ตรงนี้ก็ไปเป็นสมการที่2นะเราได้แล้วสมการที่2นะครับ ต่อไปนะครับ สมการที่ 3 ซึ่งเราต้องหาจากวงรอบที่ 3 นะครับ วงรอบ I3 นะครับ เราก็ดูว่า I3 เนี่ยไหลผ่าน R อะไรบ้าง เราเห็นว่ามี I3 เนี่ยไหลผ่าน R 2 ตัวคือ R4 กับ R5 นะครับ เราก็เขียนว่า R4 บวก R5 แล้วก็ I3 ครับ I3 นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ในบรรดา R 2 ตัวนะครับ ที่ I3 ไหลผ่านเนี่ย เห็นว่า R4 เนี่ยมี I2 มาไหลด้วย และ I2 เนี่ยไหลสวนกันไหมกับ I3 ไม่สวนนะครับ ไม่สวนแสดงว่าไม่เป็นลบนะครับนะเราก็เขียนว่า R4 I2 นะครับนะแล้วก็ I3 เนี่ยไหลไปเจอแหล่งจ่ายบ้างไหมครับเจอครับ E2 แล้ว I3 เนี่ยไปเจอลบหรือเจอบวกครับเจอลบนะครับ เจอลบก็ย้ายข้างกลายเป็นบวกนะครับนะก็ E2 นะครับ E2 นะครับ ก็ใส่ตัวเลขนะครับ ใส่ตัวเลขก็ได้เท่ากับ 8 I2 นะครับ บวกด้วยนะบวกด้วย 8 บวก 12 นะครับ I3 เท่ากับ 5 ก็ได้เท่ากับ 8 I2 บวก 20 I3 เท่ากับ 5 ตัวนี้ก็เป็นสมการที่ 3โอเคนะครับ พวกเราสามารถจะไปอ่านเอกสารที่อาจารย์ส่งไปให้เพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่มเติมได้นะฮะชั่วโมงหน้านะครับ อาจารย์ก็จะให้พวกเราลองแก้ไขปัญหาโจทย์ดูนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ